โปรโมชั่นต้อนรับตรุษจีน เคสรุ่นใหม่พร้อมหน้าจอ และ CPU i เจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ เค พร้อมกับการ์ดจอรุ่นใหม่ RTX สี่ศูนย์แปดศูนย์ SUPER ในราคาเพียง เก้าหมื่นเก้าพัน บาทถ้วน ที่ C S.IT System ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ปิ่นร้าน C S.IT System นะคะ วันนี้ก็มาพร้อมกับเคสรุ่นใหม่นะคะ พร้อมหน้าจอ ในวันนี้ก็จะเป็น CPU i เจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ เค นะคะ ตัวนี้ ยี่สิบ core ยี่สิบแปด thread นะคะ โดยแบ่งการทำงานเป็น แปด P core และ สิบสอง E core ค่ะ ก็จะสามารถที่จะเทอร์โบได้สูงสุดถึง ห้าจุดหก กิกะเฮิรตซ์นะคะ ส่วนเมนบอร์ดนะคะ เราให้เป็นของแบรนด์ Gigabyte นะคะ จะเป็นรุ่น แซด เจ็ดเก้าศูนย์ AORUS ELITE นะคะ ตัวนี้ก็คือใส่แรม ดี ดี อาร์ ห้า ได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะคะ แล้วก็สามารถที่จะรองรับการ overclock ของ CPU ตัวนี้ได้ด้วยนะคะ ก็ลูกค้าท่านใดที่มือนิ่งนะคะ แล้วก็ใจเย็นพอก็ลากได้ถึง ห้าจุดหก กิกะเฮิรตซ์นะคะสำหรับ CPU ตัวนี้นะคะจากส่วนแรมนะคะ แรมตัวนี้เราให้เป็นแรมของแบรนด์ Kingston นะคะ Fury นะคะ ตัวนี้เป็นแรม ดี ดี อาร์ ห้า สามสิบสอง กิก bus ห้าพันหกร้อย นะคะ ก็เป็น สิบหก กิกคูณสองนะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นแรม ดี อาร์ ห้า ก็ใส่เป็น Duo นะคะ ตัวนี้ค่ะ จากแบรนด์ Kingston นะคะจ้ะส่วนความจุนะคะ ตัวนี้ เอส เอส ดี จากแบรนด์ ADDLINK นะคะ ความจุอยู่ที่ หนึ่ง เทราไบต์นะคะ เอส เก้าห้า ค่ะ ตัวนี้ก็ให้ค่า read ถึง เจ็ดพัน นะคะ ก็ถือว่าเป็น M.2 ที่มีคุณภาพดีแล้วก็ read เร็วด้วยนะคะ จากแบรนด์ ADDLINK ค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ พระเอกของเราตัวนี้นะคะ การ์ดจอนะคะ RTX สี่ศูนย์แปดศูนย์ SUPER นะคะ จากแบรนด์ Galax นะคะ เอส จี ก็จะเป็นการ์ดจอ สิบหก กิกนะคะ ของแบรนด์ Galax ค่ะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นแรม จี ดี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ แล้วนะคะ รุ่นใหม่เลยนะคะ Super ค่ะ สวยนะคะ แข็งแรงแล้วก็เนื้องานคุณภาพดีนะคะ จากแบรนด์ Galax นะคะ ส่วนเคสนะคะในชุดนี้นะคะ จะเป็นเคสขนาดใหญ่นะคะ เคสของ Valkyrie นะคะ จะเป็นเคสด้านข้างกระจกใสแล้วก็เป็นเคสที่มีหน้าจอมาในตัวนะคะ ตามที่โชว์ให้ดูตัวนี้นะคะอ่าหน้าจอตัวนี้จะอยู่ด้านบนของเคสตัวนี้นะคะ ติดตั้งได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการมีจอในเคสเลยนะคะ ก็สามารถที่จะสัมผัสได้นะคะ สัมผัสที่หน้าจอได้นะคะ ก็เหมือนเรามีจอหนึ่งจอโดยที่เราไม่ต้องใช้จอใหญ่ก็ได้นะคะ ใช้จอตัวนี้ติดตั้งที่ด้านหน้าแล้วก็สามารถที่สัมผัสได้นะคะ ก็เหมือนจอจอตัวหนึ่งเลยนะคะ สัมผัสได้หรือแล้วก็สำหรับเคสตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเคสที่มีแถมที่แขวนหูฟังมาให้ด้วยนะคะก็สามารถที่จะใช้เนี่ยค่ะ เป็นแม่เหล็กดูดนะคะ ก็จะติดได้ที่ด้านหน้าเคสหรือด้านข้างเคสก็ได้นะคะ ตามความสะดวกเลยนะคะค่ะก็ดึงออกได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็ดูดได้แบบนี้นะคะ ที่แขวนหูฟังค่ะนะคะ ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์เสริมที่ตอบโจทย์ลูกค้าในสถานการณ์แบบนี้นะคะ ทุกคนเล่นเกมก็ต้องมีที่แขวนหูฟังเนาะสำหรับเคสตัวนี้นะคะ ก็สามารถที่จะใส่ชุดน้ำสามตอนได้ จะใส่ที่ด้านหน้าก็ได้นะคะ หรือติดตั้งที่ด้านบนก็ได้นะคะ หรือจะติดตั้งที่ด้านข้างก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับชุดนี้เนี่ยเราก็ให้ชุดน้ำสามตอนเป็นของแบรนด์ Corsair นะคะ แบรนด์ Corsair ชุดนี้เนี่ยก็จะเป็น เอช ห้าหนึ่งศูนย์ ไอ Elite Capellix เอ็กซ์ ที นะคะ ตามรูปนี้เลยค่ะ มีไฟ อาร์ จี บี สีสันสวยงามตามนี้เลยนะคะ ก็ติดตั้งได้เลย ด้านหน้าได้ ด้านข้างได้ ด้านบนก็ได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าต้องการ เราก็ออกแบบดีไซน์เคสได้เลยนะคะ ตัวนี้จากจากแบรนด์ Corsair นะคะ ส่วน power supply ในชุดนี้ก็ให้เป็นของแบรนด์ ROG Strix นะคะ ROG Strix พันวัตต์นะคะ ตัวนี้ได้มาตรฐาน แปดสิบ Plus Gold แล้วนะคะ ก็เป็น power supply ที่ถอดสายได้หมดเลยนะคะ จากแบรนด์ ASUS นะคะ ตัวนี้ก็ให้เหลือเหลือแล้วก็เผื่อด้วยนะคะสำหรับรองรับการใส่จะอัปเกรด เอส เอส ดี เพิ่มก็ได้นะคะ หรือจะใส่ฮาร์ดดิสก์เสริมด้านนอกก็ได้ พันวัตต์ตัวนี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้วก็เหลือๆด้วยนะคะ จากแบรนด์ ASUS ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ในราคาเพียง เก้าหมื่นเก้าพัน บาทถ้วนนะคะ ก็สั่งซื้อได้ที่ร้าน ซี เอส ทุกช่องทางนะคะ หรือลูกค้าบางท่านอยากจะปรับเปลี่ยนหรือมีคำถามเพิ่มเติมก็ถามมาได้นะคะ ด้านล่างนี้นะคะ หรือต้องการที่จะปรับเปลี่ยนสเปคบางรายการนะคะ ก็ติดต่อแอดมินได้นะคะ ร้าน ซี เอส เราก็ให้บริการลูกค้านะคะ มีคำตอบให้ลูกค้าทุกคำถามนะคะ เรามีคำตอบให้นะคะ ก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันนะคะ หรือลูกค้าบางท่านอ่าอยากจะได้ราคาสินค้าราคาพิเศษ ราคาโปรโมชั่น ก็เข้าไปคลิกได้นะคะที่เว็บไซต์ C.S.IT System ค่ะ ก็ C S I T System dot com นะคะ ที่อยู่ตามนี้เลยค่ะ ก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ติดตามสั่งซื้อสินค้ามาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะมาใช้บริการที่หน้าร้านนะคะ ที่เดอะมอลล์บางแคชั้นสองนะคะ หรือสั่งซื้อที่ออนไลน์นะคะ หรือสั่งซื้อที่เว็บไซต์ของร้าน ซี เอส นะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ